คลิปที่ 2 อันนี้ ถักมาครบ3แถวแล้วนะ C จบ ขึ้นโซ่1ก่อน เรามายืด เพื่อให้ รอย ต่อมันชัดขึ้นนะคะ จะได้เป็นแบบนี้ ยังถักไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ มันเหมือนกับประมาณว่า ครูก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ชำนาญงานแบบนี้ งานชิ้นเล็กๆอะไรประมาณนี้ บางอย่างถ้าเราไม่ได้ถักบ่อยๆนะคะ มันก็จะ ประมาณว่าเราถักได้นะคะ แต่ความเนี้ยบความละเอียดอะมันจะไม่มี นะคะ เป็นเรื่องปกติ เดี๋ยวเราจะมา ทำแบบนี้ เราก็จะมาเก็บ ตอนนี้เป็นคลิปที่2นะคะ เราจะถักเหมือนเราถักปิดไปตรงนี้ คราวนี้เราจะถักเส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่ด้านใน ปักแค่ด้านในนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านใน ฝั่งนู้นก็จะเป็นด้านในกับด้านในอย่างเดียว ปักด้านใน ปักแค่เส้นเดียว แล้วเราก็ควักผ่านมาเลยนะ ควักผ่าน นี่นะคะ ควักผ่านมา2ครั้งก่อน พอก่อน ขึ้นโซ่ ขึ้นโซ่3 1 2 3เอาเลย ถัก F นะคะ ลงจุดตรงนี้ จุดถัดมานั่นแหละ แล้วก็ดึงขึ้นไป ดึงให้มันมีความยาวเท่าโซ่ เราถัก F นะคะ เอาลงจุดเดิมนะ ลงจุดเดิม ลงจุดเดียวกัน 3 หลัก อันนี้ก็มาจบที่ถัดมา นะคะ ช่องถัดมานะ ไม่ต้องลงซ้ำนะ ลงซ้ำมันจะเบียดกันเกินไป แล้วเราก็ทำการ C ปึ๊บ แล้วเราถักอีกเป็นกลีบข้างบน ครีบข้างบน หางเนาะหาง ใช้4นะคะ 1 2 3 4 อันนี้จะใช้คอ2คอนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้งก็จุดถัดมา ถัก3หลักเหมือนกัน ลงในจุดเดียวกันนะคะ3หลักลงในจุดเดียวกัน แล้วก็จบในที่ช่องถัดมา ในหลักถัดมา จบด้วย C นะคะ คราวนี้ดึงมายาวๆก่อน ยัดใยนิดหน่อยนิดหน่อย ใครไม่ยัดก็ได้นะ อย่างที่ครูบอกนะคะ ไม่ต้องยัดก็ได้ แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปใช้งานแบบไหน ช่องเล็กไปปะเนี่ย ก็ค่อยๆยัดไปนะ ยัดแค่พอแบบให้มันมีเหมือนปลาอ้วนนิดนึงอ่ะ มีเนื้อมีหนังนะคะ ให้มันมีเนื้อมีหนังนิดนึง นี่ เราสามารถใช้ไปทำพวงกุญแจก็ได้ แต่ว่าเผอิญว่าห่วงพวงกุญแจครูหมดนะคะ ก็เลยจะไม่ได้ใส่ห่วงให้ดูนะ แต่คราวนี้ การใส่ห่วงก็เย็บติดไปเลยนะคะ สามารถเย็บห่วงติด ลืมดูว่าห่วงกุญแจตัวเองหมด เนี่ยนะคะ ก็จะใส่ไปประมาณนี้แค่ให้มันป่องๆนิดนึง ตัวแรกจะดูดีกว่านะ ตัวที่2เนี่ย มันไม่ค่อยมีสมาธิด้วย เพราะว่าเราจะต้อง พูดด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตัวแรกนี่จะตั้งใจ จดด้วย จดแพทด้วยอะไรด้วย ก็จะดีหน่อย แล้วก็แทงไปนะคะ แทงแค่ด้านใน แล้วก็ควักมาเลยนะคะ ควักธรรมดาผ่านห่วง ไปจนจบ เป็นการปิด เนี่ย อันนี้ก็ได้แค่เส้นเดียว จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วก็โซ่หนึ่ง จบแล้วปิดงาน เรียบร้อย ตอนนี้ก็เก็บนะคะ ใครจะใช้เข็มเย็บ เพื่อที่จะซ่อนปลายไหมก็ได้นะคะ เล็งก่อน เล็งว่าเราจะ สั่นมาก เหมือนรูมันจะตัน แต่ว่าอันนี้กาวมันจะไม่รูตัน เพราะว่ามันจะมีเข็มปักอยู่ที่รูเพื่อปิดรูไม่ให้รูตัน แต่ราคาจะสูงนิดนึง กลิ่นก็จะแรงนิดนึง อีกฝั่งหนึ่ง ประมาณนี้ อันนี้จะหาซื้อได้ใน Shopee ค่ะ สะดวกสุด เรียบร้อย ปิดฝาก่อนอ่ะ มันจะมีเข็มปิดอยู่ แต่ไม่เหมาะกับเนื้อ ไม่เหมาะกับไหมที่เป็นสีขาวสีอ่อน เพราะว่ากาวเนี้ยมันเก็บได้นานก็จริง แต่ว่ามันสีมันจะเปลี่ยน ถ้าซื้อมาใหม่ๆอ่ะมันจะเหลือง ซื้อมาใหม่ๆมันก็จะขาวใสสวย แต่ว่ากว่าเราจะใช้หมดอ่ะ คือมันใช้ดีนะคะ ใช้นิดนึงนี่คือติดทนมาก แล้วก็ประหยัด มันก็คุ้มราคา แต่ว่าถ้าเราเก็บไว้นานๆอ่ะ เนื้อกาวมันจะเหลืองนะคะ ครูก็เลยเอามาใช้กับตัวเหลืองนี่แหละ คราวนี้ถ้าเกิดเราจะใส่ห่วงนะคะ เราจะใส่ระดับไหน ลองนะ เราจะเย็บระดับไหน ที่มันไม่เสียสมดุล ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ลองดูนะคะ เนี่ย ถ้าเกิดเราใส่ห่วงนะ ปลาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหม ประมาณแถวเนี้ยก็แถวเนี้ยน่ะ ได้หมดนะคะ เสร็จแล้วตัวปลา ตัวนี้จะ ถัก2รอบก็ไม่เหมือนกัน เพราะว่าแพทมันจะไม่เหมือนกัน อันนี้มันจะดูตัวเล็กกว่านิดนึง เสร็จแล้วนะคะปลา ลองทำลองถักแล้วก็พัฒนาฝีมือเอานะคะ ก็สอนเป็นแนวทางให้นะ